4 เทคนิคทางจิตวิทยานะคะทำให้คนชอบคุณในทันทีเนาะข้อ 1 เอาไปก่อนเลยนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปนะคะ ตัดสินว่าอุ้ยคนเจ้าชู้เนี่ยจะต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยเนาะหรือว่ามองว่าเป็นคนเลวนะคะ หรือว่า มองว่าเป็นคนไม่ดีนิสัยไม่ดีเป็นคนแบบว่ามักมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือการตัดสิน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลของคนเจ้าชู้มันมีอยู่นะทุกคนมันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะคะ อันนี้พวกเราต้องมีความรู้ในเรื่องแบบนี้ไว้ครูจะมาสอนให้ในครั้งหน้าเนาะแต่จำไว้ว่าจริงๆเนี่ยเรื่องพวกนี้สามารถแก้ได้ในเหตุผลของจิตวิทยาทั้งนั้นเลยนะคะ หรือไม่เราไปตัดสินคนอื่นว่า คนอายุเยอะคนแก่อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบขี้งกขี้เหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือการตัดสินเนาะเพราะว่ามันมีคนสูงอายุคนแก่ที่น่ารักเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราอาจจะยังไม่เจอนึกออกไหมเราอาจจะยังไม่ได้พบคนประเภทแบบนั้น แต่ว่าเราไม่ควรจะไปตัดสินว่าคนที่เขาสูงอายุเนี่ยเขาจะเป็นคนขี้เหนียวอันนี้ไม่ได้นะคะ มันจะต้องเรียนรู้คนให้หลากหลายเนาะเราจะได้เป็นคนที่มี mindset เปิดกว้าง แล้วก็ไม่ตัดสินใครโอเคไหมส่วนข้อ2นะเทคนิคนี้นะคะเป็นทางจิตวิทยาเลยที่ทำให้คนชอบคุณมากๆ ก็คือคุณต้องยิ้มทุกครั้งที่คุณสนทนากับเขานะคะ เวลาแบบว่าคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยพยายามส่งรอยยิ้มให้กับเขาด้วยเนาะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่เราคุยด้วยเนี่ยค่ะเขาจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่ได้คุยกับเขานี่เห็นไหมมันเป็นเรื่องจิตวิทยาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมันก็สามารถครองใจคน เขาจะรู้สึกรักคุณเมตตาคุณโดยอัตโนมัติ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวว่า เอ๊ะทำไมฉันถึงรู้สึกดีกับคนคนนี้จังเลย โอเคไหมนะคะ ส่วนข้อ3นะคะก็คือว่าคุณจะต้องเป็นคนที่คุยกับใครเนี่ยเนาะสบตากับเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดแบบโอ๊ยมีสาระพูดแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ พูดแล้วแบบมีแต่อะไรที่ฟังแล้วมันรื่นหู แต่คุณไม่ได้มองตาเขาเลยเวลาที่คุยหันหน้าไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้นะครูจะบอกว่าเป็นการแบบ เป็นสิ่งที่มันตกม้าตายอ่ะนึกออกปะ แบบเนื้อหาดี อะไรอะไรดีหมดแล้ว วางตัวอะไรมาโอเคหมดแล้ว แต่งตัวดีมาหมดแล้วเนาะแต่เวลาคุยคุณไม่ยิ้มกับเขาเลย คุณไม่สบตาเขาเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ขาดทุนนะ อย่างนี้ไม่ได้ใจคนไปครอง คุณรู้ไหมว่าการสบตากับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเวลาเราคุยด้วยเนี่ยค่ะเขาจะรู้สึกอะไรรู้ไหมเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยสนใจเขา เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยให้ความสำคัญกับเขา เขารู้สึกว่า คุณเนี่ยคือพวกเดียวกับเขา คือทีมเดียวกับเขา แล้วมนุษย์เนี่ย เขาจะหาอะไรเหล่านี้ได้ยากในแต่ละวันนึกออกไหมแต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทำอะไรให้เขาแบบนี้ค่ะ สบตาแล้วก็ยิ้มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยเนี่ยเขาจะรู้สึกทัชมากๆเขาจะรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกคิดถึงคนคนนี้จังเวลาแบบว่าแยกย้ายกันไปแล้วอะไรแนวๆนี้เนาะสิ่งนี้สำคัญนะคะมันเป็นการครองใจคนแล้วก็ทำให้คนชอบคุณในทันทีโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยนะคะส่วนเทคนิคข้อที่4นะคะก็คือการชมคนให้เป็นนั่นเองนะคะ มีเพื่อนๆเราถามครูเกตมาว่าหนูก็ชมแล้วนี่ครูแต่ทำไมเขาถึงแบบไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือว่า คลองใจอะไรคนได้เลยนะคะเทคนิคการชมคนเนาะมันจะต้องใช้จิตวิทยานะคะขั้นสูงเนาะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะซ่อนอยู่ในคำชมนั้นด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราไปชมเขาว่าเธอวันนี้เธอสวยจังเลยอย่างนี้มันธรรมดาไปเนาะใครๆก็ชมแบบนี้ได้ถูกไหมมันไม่ได้แตกต่างนะคะหรือว่ามีคนมาชมเราว่าอุ๊ยรถสวยจังเลยอะ ธรรมดานะสำหรับครูคือธรรมดามันยังไม่รู้สึกทัชไปในหัวใจมากๆนะคะมันมีวิธีการชมที่มันลึกกว่านั้นมากๆเลยเนาะพวกเราถ้าเกิดอยากได้นะคะคำชมที่มันแบบลึกซึ้งแล้วก็ชนะใจคนครองใจคนทางหลักจิตวิทยานะคะติดต่อแอดมินเนาะไปที่ตรงนี้นะคะครูเกตขึ้นมาให้แล้วนะคะอันนี้ไปบอกแอดมินได้เลยว่าครูเกตให้ราคาพิเศษ990จากราคาปกติ 1,690 เนาะอันนี้รวบรวม100คำชมมาให้ตามหลักจิตวิทยานะคะแล้วก็สามารถไปใช้กับแฟนกับลูกกับสามีกับเพื่อนร่วมงานกับใครๆได้หมดเลยเพราะมันเป็นจิตวิทยาของมนุษย์4ข้อนี้นะเอาไปใช้นะคะอันที่1อย่าตัดสินคนเร็วเกินไปข้อ2ก็คือคุณต้องยิ้มเนาะข้อ3สบตาเวลาสนทนาด้วยนะคะส่วนข้อ4ชมให้เป็นนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้ครูเกตด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะคะ